ตอนที่เราคุยกันอ่ะ เราจำได้ว่าประมาณ 3 ปีที่แล้ว ตอนที่หนังสือออกมาใช่ไหมตอนนั้นกิฟฟี่ยังโสดอยู่เลย แล้วกิฟฟี่ก็แบบว่าใฝ่ฝันมากอยากจะมีผู้ชายของตัวเองใช่ไหมแล้วกิฟฟี่ไปทำยังไงมานะ
อ๋อ ฉันก็อ่านหนังสือเธอจนจบเลยแหละ แล้วฉันก็ตั้งเป้าไว้ว่าฉันอยากมีผู้ชายแบบไหนฉันก็เขียนออกมา เขาบอกว่าอยากมีอะไรก็ให้เขียนในบอร์ดไว้เนาะ
เออ
มันเหมือนเป็นแบบว่า มันก็ดึงจิตใต้สำนึกเราขึ้นมาเนาะว่าเราอะอยากจะได้แบบไหน มันเหมือนปลุกพลังจิตเราขึ้นมาจริงๆจริงๆตอนเด็กๆเคยเรียนพลังจิตเนี่ย แต่ว่าก็ไม่ได้เอามาใช้จนแบบมาอ่านหนังสือของ Tara นี่แหละ Power of Vision จริงๆ วางขายวันแรกที่B2S นี่เราก็รีบไปซื้อมาเลย
โอ้ยขอบคุณ
เป็นหนังสือเพื่อนรัก เราก็รีบไปถอยมาเลยเขาบอกว่ามีอยู่2เล่มค่ะ
ขอบคุณ
แล้วแบบเล่มนึงขายไปแล้ว ก็เลยอีกเล่มนึงก็แบบรีบซื้อมาเลย แล้วพอได้อ่านเนี่ยก็รู้สึกแบบ inspire มากในคำพูดต่างๆที่เพื่อนเขียนลงไป ก็เชื่อในคำหนึ่งที่อ่านตามหนังสือว่า you are what you believe เนอะปะถ้าเรา
อ่ะ
believe ว่าเราจะเจออะไร เราจะ believe ว่าเราจะสำเร็จ เราก็จะสำเร็จ แล้วก็ชีวิตของคนเราเนี่ย มันอยู่ที่ mindset ของเราอะถ้าเรามีความตั้งใจในทุกๆเรื่องมันก็ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้
อ่ะ
แต่ว่าหนังสือ Power of Vision ของ Tara ก็ทำให้แบบเขาเรียกว่าอะไร pin concept ได้แบบชัดเจนขึ้น บางทีอาจจะแบบมีแค่ concept ในหัวแบบลอยๆใช่ไหมแต่นี้ก็แบบอ่านแล้วทำให้แบบเรา pin concept เราแบบได้ชัดเจนขึ้นเหมือนปักหมุดได้ชัดเจนว่าเราควรจะทำอะไร เราควรจะคิดยังไง เราควรจะวางแผนหรือว่าเขียนอะไรลงไปใน Vision Board ของเรายังไง ขอบคุณ Tara มากนะคะที่เขียนหนังสือดีๆให้โลกใบนี้
อุ้ยได้ขอบคุณกิฟฟี่เหมือนกันที่ไปซื้อมาตั้งแต่วันแรก